ถึงเวลา ที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรมกันสืบต่อไปอีก วันหนึ่ง ตั้งใจของเราให้ดี ประคับประคองจิตใจของเราให้อยู่ในความสงบ อย่าปรุงแต่งสิ่งใดๆทั้งหลายทั้งปวง เพราะการปฏิบัติธรรม หรือว่าภาวนา สมาธิ กรรมฐานใดก็ตามต้องอาศัยความสงบ นั้นถ้าใจเราไม่สงบ ปัญญาเรา ที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงทั้งหลาย มันก็ไม่เกิดขึ้น มันจะต้องรู้ เห็นสัจธรรมความจริงทั้งปวงได้ยาก แต่ถ้าใจเราสงบ เราไม่ปรุงแต่ง กำหนดลมหายใจ แบบที่ครูบาอาจารย์ตั้งไว้ จะเป็นพุทโธสัมมาระหังหรือยุบหนอพองหนอก็สุดแต่ที่ทุกคนจะ ถูกจริต ก็ภาวนาไป ให้ใจรวมเป็นหนึ่งให้ใจเรานิ่งสงบ เป็นใช้ได้ เมื่อจิตเราอยู่ในความสงบมีสมาธิดี ปัญญา ที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงถึงความเกิดดับ ถึงความจริงของโลก มันก็จะก่อเกิดมีขึ้น แม้การฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ ฟังแล้วก็เข้าใจ แต่ถ้าจิตไม่สงบฟังแล้วก็เลอะเลือน ฟังแล้วก็ไม่ได้เนื้อหาสาระไม่ได้ใจความ การที่เราจะนำไปประพฤติบัติมันก็ไม่มีมรรคมีผลอะไร นั้นสำคัญที่ใจ ที่จิตของเรา ให้สงบไว้ ต่อจากนี้เราจะทำจิตสงบกัน15 นาทีก่อน ที่จะเริ่มบรรยายธรรม เพื่อเสริมเติมปัญญาให้ทุกคน ได้เข้าใจ ว่าหน้าที่ ของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทที่ดี ที่จะมีต่อศาสนธรรมคำสอนพระเจ้านั้น ควรจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้องและตรง ต่อพระธรรมคำสอนนั้นๆ นั้น15 นาทีนี้จงสงบพร้อมกัน นี่เดินจิตได้ใช้ได้พอสมควร แต่จำไว้แล้วว่า จิตที่เราเดินไปสู่ความสงบ ต้องสงบจริงๆสงบจากสิ่งที่เป็นข้าศึก ทางใจของเรา ทางการปฏิบัติของเรา จิตที่สงบต้องไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหา ไม่ทะยานออกไปด้วยความอยาก แห่งกิเลสและตัณหา จิตต้องไม่มีโลภโกรธหลง ไม่มีอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรใดๆทั้งสิ้น ถึงจะเรียกว่าจิตสงบ สงบเพื่อมรรคผล สงบเพื่อเสริมเติมแต่งปัญญาของเรา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ให้รู้ถึงความเกิดดับให้ได้ ให้รู้ว่ามนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร จะดำรงอยู่ในโลกใบนี้แบบผาสุกอย่างไร นั่นต้องอาศัยปัญญาอาศัยความจริง เข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเอง ให้ไปสู่แนวที่ถูกต้อง ทางที่ถูกต้อง เพื่อความสำเร็จ ในสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาไว้ในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระ เป็นโยมก็ตาม จำไว้ว่าการปฏิบัติธรรมทุกครั้ง ทุกคราทุกเมื่อทุกการใดๆก็ตาม เราปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลส ปฏิบัติเพื่อให้จิตมันสงบ สงบด้วยความสุขที่ไม่มีกิเลส ไม่มีตัณหาไม่มีความอยาก ที่ถูกชักจูงไปในทางเสื่อม ไม่ใช่ความเจริญ เราปฏิบัติเพื่อให้มันถูกต้อง ตามศาสนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ทำความดี ให้ก่อเกิดมีขึ้นในสันดานตลอดเวลา อะไรที่มันไม่ถูกไม่ดีไม่งาม ที่มันมีอยู่ในขันธสันดานเราต้องกำจัดมันออกไป ความดีใดที่มีในขันธสันดานต้องรักษาไว้ เสริมเติมแต่งเข้าไว้ ให้มันมีมากขึ้นมากขึ้นเจริญขึ้นตลอดเวลา นี่แหละถึงเรียกว่าปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ยิ่งเป็นพระก็จะได้เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายญาติโยมทั้งปวง จะได้เป็นที่พึ่งของเขาได้อย่างแท้จริง ถ้าเราปฏิบัติ ไปในสิ่งที่ไม่ถูกไม่งามปฏิบัติแล้วเกิดความอยากโลภโกรธหลง เห็นตัวเห็นตนมีตัวมีตนอยู่อย่างนี้ เราจะเป็นที่พึ่งเขาได้อย่างไร เรากินข้าวเขา กินจิปาถะของเขาเราจะต้องไปเป็นงัวเป็นควายใช้หนี้เขา เพราะเราไม่มีบุญให้เขา ไม่มีกุศลให้เขา ไม่มีสิ่งที่จะอุทิศให้เขาได้เลย นั้นนี่ บรรดาพระเณรทั้งหลายต้องจดจำไว้ให้ดี เราอยู่ได้เพราะบรรดาญาติโยมที่เขาศรัทธาเรา อยู่ได้เพราะข้าวปลาอาหารของเขา ปัจจัยสี่ที่เขาให้เรา ฉะนั้นจงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ให้ดีให้งาม ทำตามพระธรรมวินัย ทำตามพระธรรมคำสอนพระเจ้า ฟอกจิตตนเองให้สะอาด หนีตนเองออกจากพ้น นะออกให้พ้น จากกิเลสมารทั้งหลายทั้งปวง ทำลายอัตราคือตัวตนทิฏฐิมานะของตนเองให้ได้ชีวิตท่านจะได้รับความผาสุกในร่มผ้ากาสายะผืนนี้ ท่านจะได้อยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างผาสุก ท่านจะได้เป็นที่พึ่งของเขาของหมู่สัตว์ทั้งปวง เรียกว่าอย่างมากมายมหาศาล วันก่อนเทศแล้วว่า สัตว์ต่างๆทั้งหลายจะเป็นนกหนูหมากาไก่ ไส้เดือนกิ้งกือก็ตาม สัตว์เหล่านั้นไม่ได้เขาเกิดมาด้วยผลแห่งกรรมวิบากแห่งกรรมแต่เขาเกิดมา แล้วดับหรือเกิดมาแล้วตายหรือไม่ใช่เขาต้องชดใช้กรรมแต่อีกประการหนึ่งเขารอผลบุญ รอผลกุศล ของบรรดาลูกหลานของเขา เนี่ย เหลนของเขาเขาอาจจะเป็นบรรพบุรุษของเราญาติเราพี่เราน้องเราพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดกี่ ชั้นกี่อะไรก็ตามเถอะ เขาต้องน้ำตาไหลแล้วไหลเล่า รอผลบุญกุศลของบรรดาปวงญาติทั้งหลาย หรือผู้ที่จะเข้าใจพวกเขาเหล่านั้น ที่เขารออะไร เขาไม่รอแค่หมดเวรกรรมเขาจะต้องได้บุญด้วย เมื่อบุญมีเขาจะได้หมดเวรกรรมแล้วอาศัยผลบุญเหล่านั้น ไปจุติ ไปสร้างภพภูมิกุศลผลบุญใหม่ เพื่อเขาจะได้ไม่ตกระกำลำบากไม่ไปทนทุกข์ทรมานของความเป็นเดรัจฉานก็ดีเป็นติวิสัยก็ดี หรือสัมภเวสีที่ร่อนเร่ต่างๆทั้งหลายก็รอผลบุญจากปวงญาติของเขาทั้งนั้นนั่นสิ่งเหล่านี้จะเป็นญาติเราหรือไม่ก็ไม่ทราบ จะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตาทวดเรากี่ชั้นเราไม่รู้ แต่เราได้มีบุญแล้วก็อุทิศไปอุทิศไปเขาได้รับเขาก็ชื่นใจ เขาก็ชื่นจิต เขาก็ตื้นตรานปิติ ในลูกหลานของเขาเหลนของเขาที่ให้ แม้ไม่ใช่เหลนไม่ใช่หลานเขาเขาได้รับเขาก็ดีใจ ว่ามีคนรู้ถึงวาระ ที่เขาเกิดและดับรู้ถึงการที่ ว่าเขารออะไรอยู่ นั้นสิ่งเหล่านี้แหละไม่ใช่เฉพาะพระแม้โยมก็เช่นกันผู้เป็นนักปฏิบัติ ทำจงสร้างสั่งสมความดีอุทิศไป สิ่งที่ให้มันไม่มีวันจบสิ่งที่ได้ไม่มีวันที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการให้เนี่ย มันเป็นการได้อย่างมหาศาลได้บุญได้กุศลได้ความดี ได้เจริญเมตตา เนี่ยกรุณาตาได้ประพฤติปฏิบัติตามศาสนธรรมคำสอนเจ้าได้เดินตามรอยเยี่ยงพระอริยเจ้าทั้งหลายนี่คือสิ่งที่ประเสริฐสุดของบรรดาญาติโยมของผู้เป็นนักปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง เราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเพื่อการบรรลุธรรมคือให้ได้เข้าถึงความดีนั่นแหละคือการบรรลุธรรมจิตเราเมื่อมีความดีแล้วนั่นคือการบรรลุธรรม เราไม่ตกต่ำไปจากความดีแล้ว ไม่ละทิ้งความดีกุศลผลบุญของเราแล้วนั่นแหละคือการบรรลุธรรมของเรา ขอให้จิตเรามุ่งไปในทางธรรม มุ่งไปในทางกุศล ไม่สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ทำอะไรที่เป็นวิบัติวิบากอีกสืบต่อไปนั่นแหละวิสัยของนักปฏิบัติอย่างแท้จริง แต่จะได้เป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นศาสนทายาททางพระพุทธศาสนา เป็นผู้จะสืบทอดต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไปเพราะต้องอาศัยพวกท่านเหล่านี้ ท่านเป็นผู้มีบุญนะถ้าไม่มีบุญอาตมาจะบอกแล้วไม่มีโอกาสที่จะมานั่งปฏิบัติธรรม คงจะไปทำในเรื่องอื่นๆมากมาย ไป เรียกว่าเฉลิมฉลองกิเลสตัณหาเลิงล่า กับความระโมบโลภมากความอยาก ต่างๆมากมายแต่ท่านไม่ได้ทำเพราะนั่นแหละคือท่านมีบุญท่านมีกระแสแห่งกุศล ท่านมีสายเลือด ของนักปฏิบัติ และท่านคงจะมีบุญสืบทอดต่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงมาปัจจุบันนี้ หรือจะพบไหนชาติไหนก็ตามกุศลบุญที่ท่านอธิษฐานไว้มาบรรจบ ท่านจึงได้มีโอกาสมานั่งประพฤติปฏิบัติธรรมมาฟังธรรม มา เสริมเติมแต่งสติปัญญาของท่าน ให้ก่อเกิดมหาบุญอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้ท่านถอดถอนจากอุปทานการยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวง เพื่อให้ท่านถอดถอนจากสิ่งที่จะพึงตกลงไปสู่นรกอเวจี ขึ้นมาไม่ไปทุกขติไปสุคติ ไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพานนี่เลยคือความดีของนักปฏิบัติที่จะพึงได้ ขอให้เราปฏิบัติให้มันถูกปฏิบัติให้มันตรง ปฏิบัติให้มัน ถูกต้อง ตามพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารคือพระพุทธเจ้าของเรา เราปฏิบัติเพื่อกำจัดมาร เดินตามเยี่ยงอย่าง นะองค์พระบิดาเราหรือพระอริยเจ้าทุกรูปทุกนาม คำว่าพิชิตมารคือกำจัดมาร ที่มันอยู่ในใจของเราจะเป็นโลภก็ดีโกรธก็ดีหลงก็ดี หรือเราจะมีทิฏฐิมานะอาสวะจะมีโกรธเกลียดชังอิจฉาริยาอาฆาตพยาบาทใครก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลยสำหรับ มนุษย์ที่เกิดมาเป็นการผูกเวรผูกกรรมผูกภพผูกชาติ แต่พวกท่านทั้งหลายบัดนี้ได้ทำการปลดเปลื้องเครื่องพันธนาการร้อยรัดตราตรึงจากสิ่งเหล่านี้ให้หมดไป จากใจของท่านจากจิตของท่านจากการกระทำของท่าน นั้นท่านทำถูกแล้วเดินถูกแล้วเดินต่อไปเดินให้ถึงที่สุด เพื่อจะเข้าไปสู่มรรคผล และสิ่งที่สูงสุดในพระพุทธศาสนา ท่านจะอยู่ในสังคมและโลกใบนี้อย่างภาคภูมิ จำไว้ว่านักปฏิบัติธรรมต้องก้าวล่วงพ้นจากโลกียโลกให้ได้ ไปสู่โลกุตตรธรรมให้ได้คือพ้นจาก กิเลสตัณหาทั้งปวงของโลก อยู่เหนือโลก อยู่เหนือกิเลสตัณหาทั้งปวง ใช้หลักของความเป็นจริงเนี่ย ทำลายอวิชชาศึกษาวิชาทำลายวิชาให้มันย่อยยับแตกดับลงไป เพราะนั้นจำว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ท่านต้องไม่มีกิเลส ไม่มีความโลภโกรธหลงไม่มีความอยากใดๆ ท่านดำรงอยู่ด้วยหลักของกุศลผลบุญความจริงทุกประการ ยืนหลักของคุณธรรมความดีของท่านไว้เถอะ เจริญเมตตาเป็นนิจชีวิตท่านจะมีแต่ความสุข ทะทะมีโนปิโยโหติผู้ให้จะเป็นที่รักของผู้รัก ตลอดเวลา แผ่เมตตาเขาไว้เถอะเทวดาก็รักสรรพสัตว์ก็รัก จะเป็นเปรตเป็นฌานวิชาจะเป็นสัมมิสิ่งใดก็ตามที่เราให้เขารักเรา เขารักเรา วันหนึ่งสิ่งนี้จะสะท้อนย้อนกลับมาถึงเรา จะทำให้เราสว่าง สงบ พบทางอย่างแท้จริง อย่าปฏิบัติธรรมแล้วงมงายอย่าปฏิบัติธรรมแล้วติดอยู่ในอวิชชา ปฏิบัติธรรมแล้วอยากดีอยากเด่นอยากได้อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง ปฏิบัติแล้วไม่เอาอะไรเลยเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกตัวกูของกูก็ไม่มี ปฏิบัติจิตให้ดีเป็นกุศลปฏิบัติจิตให้ดีเป็นคุณธรรมปฏิบัติจิตแล้วน้อมนำไปช่วยบุคคลอื่นให้พ้นทุกข์นั่นแหละคือสิ่งที่ผู้ปฏิบัติควรพึงมีมนุษย์ทั้งหลายควรพึงได้ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละอยากจะเตือนนักปฏิบัติธรรมว่า เราต้องมุ่งมั่นเพื่อให้เกิดมรรคผล เราต้องมุ่งมั่นปฏิบัติเป็นอริยชนคนดีคนประเสริฐเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นอริยบุคคลให้ได้ ไม่ใช่ว่าอริยบุคคลจะสูญหายอริยบุคคลจะไม่มีแล้ว บุคคลใดที่ทำดีตลอดย่อมสำเร็จประโยชน์ในสิ่งเหล่านั้น เหมือนคนขยันก็ต้องมั่งมีสีสุขคนเกียจค้านมันจะมีได้อย่างไร คนปลูกข้าวต้องได้ข้าว คนปลูกต้นไม้ผลต้องได้ผล ปลูกไม้ใบต้องได้ไม้ใบมันเป็นสัจธรรม มันคือความจริงนักปฏิบัติธรรม ถ้าปฏิบัติเพื่อเอามรรคผลปฏิบัติเพื่อถึงความถูกต้อง ในพระธรรมคำสอนเจ้าแล้วย่อมสำเร็จมรรคผลอย่างไม่ต้องสงสัย และอะไรล่ะจะกางกั้นความสำเร็จของพวกท่านได้ อะไรล่ะจะกางกั้นมรรคผลที่จะพึงมีแก่พวกท่านได้ จะเป็นกุศลก็ดีผลบุญก็ดีทั้งกายวาจาจิตของท่านบริสุทธิ์หมดสิ่งที่ท่านจะพึงได้รับ เหลือที่จะกล่าวหรือว่าบ่งบอกได้มันมากมายเหลือเกิน มันมากมายเหลือเกินคำว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์ประเสริฐ หรือทรัพย์ภายในไม่มีวันจบไม่มีวันหมดไม่มีวันสลาย มันจะติดตัวติดตายติดไปจนไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เหมือนสมบัติ พัสถานที่มนุษย์เกิดมาแล้วได้รับเกิดมาในตระกูลที่ดี มีสมบัติ มีการศึกษาดีมีวงตระกูลทุกอย่างสมบูรณ์หมดนั่นเพราะบุญของเขานั่นกุศลของเขา นั่นสิ่งที่เขาพึงได้ก่อเกิดทำไว้ตั้งแต่อดีต แต่ถ้าเขาไม่ยังประมาทไม่ทำเขาเรียกสว่างมาแล้วเขาก็จะ มืดไป ถ้าเขา เสริมเติมแต่งเขาไว้เขาสว่างมาเขาก็สว่างไปนั่นขึ้นชื่อว่าบุญแล้วจงทำไปเถอะ ขึ้นชื่อว่ากุศลจนสร้างเขาไว้ ชีวิตท่านจะไม่อับจนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นโยมหญิงโยมชายก็ตาม ชีวิตของมนุษย์เนี่ย มันอยู่ได้ด้วยหลักของความเป็นจริง จำไว้ความตายคือความจริง ความเจ็บไข้คือความจริง ความพลัดพรากคือความจริง เราทำกรรมอันใดไว้ดีชั่วก็ตามต้องได้รับผลนั้นคือความจริง มันจะเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก กรรมสนเป็นหลักของความเป็นจริงมนุษย์ยืนหลักอยู่ด้วยความเป็นจริงเหล่านี้ สิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงล่ะ วัตถุใดๆในโลกที่เราเห็นว่าชอบ ชอบนักชอบหนาหลงนักหลงหนา แต่เอาไปไม่ได้นั่นแหละคือความ ไม่จริง เพราะเราเอาไปไม่ได้ นี่คือหลักที่เราจะต้องศึกษานั้นเราจะเอาอะไรล่ะ เราจะเอาอะไร เอาตัวเราหรือเอาสมบัติ เอาสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เหมือน ครอนหนึ่ง มีลูกเศรษฐี ชวนกันไปเที่ยว ไปอาบน้ำเข้าป่าชม พืชพันธุ์ธัญญาหารสวนอะไรก็ตามเถอะ มีมนพคนหนึ่งไม่มีคู่ก็ชวนหญิงโสเภณีไป หญิงโสเภณีก็รู้แล้วว่าเป็นคนที่เห็นก็ได้เห็นกับตัว พอมนพเรานี่สนุกเล่นเลง เพลินกันอยู่ในการเล่น น้ำเล่นท่าก็ขโมยเอาทรัพย์สินไป ขึ้นมาไม่เจอก็ตามหา ในระหว่างที่ตามหาเดินทางสวนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ถาม ข้าแต่สมณะเคยเห็นหญิงเนี่ยรูปร่างอย่างนี้ไหม เจ้าบอกดูก่อนมานพ เธอจะแสวงหาตัวเอง ดีกว่าหรือจะแสวงหาหญิงนั้นดีกว่า มานพเป็นผู้มีปัญญา ตอบเลยทันทีเลยแสวงหาตัวเองดีกว่าพระเจ้าค่ะ ย่าบอกเธอนั่งลงเราจะ แสดงธรรมให้ฟัง เนี่ยเห็นไหมคนเราต้องแสวงหาตัวเอง เพราะทรัพย์สินเหล่านั้น มันก็เกิดดับ มาแล้วก็ไปมีแล้วก็หมด มันไม่เกิดประโยชน์อะไรแสวงหาตัวเองนะถูกต้อง ก็เหมือนทุกท่านมาปฏิบัติธรรมนั่นแหละคือแสวงหาตัวเอง พยายามค้นหาความจริงสัจธรรมของตนเอง หาแนวทางความคิดของตนเอง <coughs> ว่าตนเองจะประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไร ที่มันเป็นสาระเป็นแก่นสารแห่งชีวิตของตนเอง จึงได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาฟังธรรมกัน มาแสวงหาสติปัญญาหาทางให้กับชีวิตตนเองเพื่อได้รับความผาสุกอย่างแท้จริง นั้นคนเราเมื่อแสวงหาตนเองจำไว้พระพุทธเจ้าสอนไว้ ทำความดีไปสิลูก รักษาศีลเจริญภาวนาเข้าไว้ รู้จักให้ทาน เนี่ยรู้จักทำสมาธิรู้จักใช้สติปัญญาไปในทางที่ถูกที่ดีที่งาม รู้จักการไต่ตองวิตกวิจารตลอดเวลา เอาอารมณ์ตนเองอยู่ในฌานตลอดเวลา มันจะเกิดปิติตลอดเวลาเพราะมันจะรู้ว่าทำไม่ผิดทำถูกตลอดเวลา เพราะวิตกวิจารมันรู้ว่าทำอย่างนี้ผิดทำอย่างนี้ถูกทำอย่างนี้ดีทำอย่างนี้ชั่วไอ้นี่คุณนี่บาปนี่บุญนี่โทษนี่นรกนี่สวรรค์นี่ทางไปนิพพาน นี่มันทำให้เห็นความจริงเห็นความถูกต้อง นั้นทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ มันก็เดินทางถูกต้องมันก็เจริญเอาเจริญเอาเจริญเอา คนเราถ้าเป็นอริยชนยบุคคลแล้ว อะไรที่ปรารถนาตามบุญบารมีวาสนาของบุคคลเหล่านั้นไม่มีอะไรกางกั้นได้ ไม่ต้องไปเที่ยวขอร้องอธิษฐานขอจากใครหรอกมันเป็นบุญของเรากุศลของเรามันเป็นสิ่งที่เราเสริมสร้างมา ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่วสร้างกุศลผลบุญไว้อย่างไรย่อมมีกุศลผลนั้นตอบสนองเราอย่างแน่นอน พระเรามันเจริญกรรมฐานเข้าไว้ปรงเข้าไว้ อย่าติดอย่าคล้องอยู่ในกิเลสตัณหาความโลภโมโทสันใดๆชีวิตของสมณะจะมีแต่ความผาสุก สันโดษก็ดีวิเวกก็ดี เหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เพราะท่านไม่ติดอยู่ในความโลภโกรธหลงและกิเลสตัณหาทั้งปวง แต่ตราบใดที่ท่านยังจะติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลง มณะทั้งหลายทั้งปวงแล้วให้ท่านไปถือสันโดษที่ป่าไหนให้ไปอยู่วิเวกที่ทำใดก็ตามไม่มีความสงบหรอก เพราะตัวอยากมันยังมีอวิชชามยังทำให้ท่านหลง เพราะนั้นท่านจะต้องจดจำไว้ ว่าจะได้สันโดษหรือวิเวกเป็นสุขโดยความเป็นสมณะเป็นพระผู้ปฏิบัติดีบัติชอบในธรรมนาแล้ว ท่านต้องตัดละลดเลิกกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะทั้งหลายทั้งปวง ท่านต้องไม่โลภไม่โกรธไม่หลงสติตั้งตรงมีความสงบถึงพร้อมตลอดเวลาใช้สติปัญญาไต่ตองความจริงตลอดเวลานั่นแหละชีวิตของท่านจะได้รับความผาสุกเพราะท่านจะเห็นว่าอันนี้คือชั่วอันนี้คือดีอันนี้คือบุญอันนี้คือบาปอันนี้คือโทษอันนี้คือ คุณ เพราะท่านจะแยกแยะในการกระทำได้และท่านจะทำได้ตรงถูกต้อง ต่อพระธรรมคำสอนพระเจ้าทุกประการความเจริญในความเป็นสมณะเป็นพระบรรพชิตจะเกิดขึ้นแก่ท่าน ตลอดเวลา ที่สุดความสำเร็จที่ท่านพึงปรารถนาในทางพุทธศาสนาจะสูงสุดแค่ไหนก็ตามจะยากเพียงใดก็ตามความพยายามของท่าน มีไม่หยุดหย่อนต้องสำเร็จเข้าในวันใดวันหนึ่ง ขอให้เราปฏิบัติตลอดเวลาแม้โยมก็เช่นกัน ความดีของโยมขับเคลื่อนไปตลอดเวลาอย่าหยุดยั้ง แต่ละวันขอให้ดูตัวเอง ชี้ตนเองให้ได้ ว่าวันนี้ทำดีทำชั่วอย่างไรเวลานี้ทำดีทำชั่วอย่างไรตลอดย้ำตนเองตลอดเวลาทุกเมื่อ ทุกการ ทุกลมหายใจเข้าออก ท่านจะได้รับคำตอบท่านจะได้รับความชื่นชมยินดี กับตัวท่านเองไม่ต้องใครมาชมเราจะชมตัวเอง เป็นสักขีพยานตนเองได้ว่าเราดีจริงเราไม่เคยทำชั่วจิตคิดชั่วเราก็ไม่มีนี่คือการตรองตามหลักของความเป็นจริงในพระพุทธศาสนา ผู้ที่มีปัญญาย่อมไม่ทำความสิ่งที่ตกต่ำหรือเลวทราม ผู้ที่ไร้ปัญญาต่างหากทำอะไรโดยขาดสติ ย่อมทำอะไรผิดพลาด ยากที่จะกลับตัวกลับใจได้ในภายหลังเมื่อถึงกาลนั้นที่สุดคือมรณะแห่งชีวิต นั้นในระหว่างที่ท่านมีชีวิตดำรงอยู่นี้ จงเสริมเติมแต่งคุณงามความดีเอาไปให้มาก ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เดินตรง ต่อศาสนธรรมคำสอนพระเจ้า พึงลดละกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะทั้งปวง ทำความเห็นให้ถูกต้อง ว่าทำดีได้ดีทำบุญ เนี่ยได้บุญทำบาปได้บาป บำเพ็ญตนให้ก่อเกิดประโยชน์เป็นกุศลจิตตลอดเวลา ชีวิตของท่านจะได้รับความผาสุกและความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ จำไว้นะว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ย่องก่อกอบกิจใดสำเร็จผล ปฏิบัติสิ่งใดที่ไม่ตรง ต่อพระธรรม ย่อมนำมาซึ่งความวิบัติ ทุกประการ นั้นทำดีในวันนี้ ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ทำดีในขณะนี้ไม่ต้องรอขณะหน้า ชีวิตท่านจะต้องประสบความสำเร็จชีวิตท่านจะได้รับความสุขอย่างแท้จริง สุขที่ใครลักท่านไม่ได้ ขโมยของท่านไปไม่ได้ มันเป็นสุขเฉพาะตัวเฉพาะตนเป็นสุขที่ท่านทั้งหลายพึงควรได้พึงควรมีเพราะการปฏิบัติธรรมดีของท่าน สุดท้ายขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย เจตนาของท่านที่มีในการประพฤติปฏิบัติธรรม จงบังเกิดสติปัญญาอย่างมหาศาลแก่พวกท่าน จงก่อเกิดความสุขทุกสถานที่ท่านพึงปรารถนา ท่านต้องการสิ่งใดหากเป็นไปตาม ความชอบธรรมถูกทำนองของธรรมตามกุศลผลบุญของท่านขอความปรารถนานั้นๆ จงบังเกิดมีแก่ท่านโดยเฉพาะสิ่งที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาจงบังเกิดมีแก่ท่านในเร็วๆวันนี้ด้วยกันทุกๆท่านเทอญ